ข่าวดีสำหรับครูอัตราจ้างที่มีสิทธิ์สอบครูผู้ช่วยกรณีพิเศษ ดีหม่องใดไปเบิ่ง
การปรับ ยกเว้นสำหรับการศึกษาพิเศษ ก็คือไม่ต้องเป็นถึง 3 ปีสำหรับการศึกษาพิเศษ เป็นอัตราจ้าง 2 ปีก็ ให้มีสิทธิ์ในการสอบ แต่ถ้า อยู่ในเขต พื้นที่จะไปสอบการศึกษาพิเศษต้อง 3 ปีอยู่เหมือนเดิม
เหตุผลของการปรับคืออิหยังครับท่านเลขาครับ
เหตุผลก็คือคนในการศึกษาพิเศษโตไม่ทัน เพราะเขาคิดสัดส่วนอัตราเกษียณ มาสอบว16 คือ 75% แต่ของเรา 25 ใช่ไหม สัดส่วนมันต่างกัน ก็ทำให้คนโตไม่ทัน
สรุปข่าวดีก็คือ อัตราจ้างที่ทำงานอยู่ในศูนย์การศึกษาพิเศษ 2 ปีสามารถสอบครูผู้ช่วยกรณีพิเศษได้ แต่ผู้ใดเป็นอัตราจ้างอยู่ในเขตเอกการศึกษาพิเศษสอบบ่ได้เด้อครับ 3 ปีคือเก่าจั่งสอบได้เด้อ